สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามนะครับ มีแถลงการจากกระทรวงกลาโหมของรัสเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับว่าทางด้านกองทัพรัสเซียนั้นได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์พิสัยไกลความเร็วเหนือเสียงตู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม จำนวน สาม ลำนะครับซึ่งสังกัดกองทัพอากาศของรัสเซียออกเดินทางไปสู่ฐานทัพอากาศเมมิมริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางภาคตะวันตกของประเทศซีเรีย โดย เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์พิสัยไกลทั้งสามลำนั้นเนี่ยครับจะเข้าไปประจำการในฐานทัพดังกล่าวเป็นครั้งแรกเพื่อที่จะทดสอบขยายพิสัยปฏิบัติการและฝึกซ้อมบินในน่านฟ้าภูมิภาคแห่งนี้ด้วย กองทัพรัสเซียใช้ฐานทัพเมมิมเนี่ยนะครับเป็นฐานปฏิบัติการในการโจมตีเรื่องของผู้ก่อการร้ายในสงครามกลางเมืองซีเรียเพื่อที่จะช่วยเหลือกองทัพรัฐบาลของประธานาธิบดีบาซาอัลอาซาดเนี่ยมาอย่างยาวนานสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับโดยการเข้าไปให้การช่วยเหลือในการขับไล่กลุ่มก่อการร้ายรวมถึงกลุ่มกบฏซีเรียนะครับ แถลงการดังกล่าวนั้นยังมีเพิ่มเติมเนี่ยนะครับบอกว่ารันเวย์ในสนามบินฐานทัพเมมิมถูกขยายให้ยาวกว่าเดิมและรันเวย์หนึ่งได้รับการปรับปรุงเพื่อให้กองทัพรัสเซียสามารถใช้งานอากาศยานทุกรูปแบบจากฐานทัพแห่งนี้โดยเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ตู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ทั้งสามลำนั้นจะฝึกซ้อมบินในภูมิภาคใหม่เหนือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก่อนที่จะบินกลับฐาน ประจำการนะครับในรัสเซียอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ตูโฟเลฟตู ยี่สิบสอง เอ็ม สาม ที่สามารถติดระเบิดนิวเคลียร์ได้แล้วก็เป็นรุ่นที่ต้องบอกว่ากลุ่มชาติตะวันตกนั้นก็หวาดผวาพอสมควรนะครับแล้วการที่ส่งเข้าไปฝึกซ้อมบินจากฐานทัพในซีเรียเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นการสื่อบางสิ่งบางอย่างให้เห็นว่ารัสเซียนั้นกำลังขยายอาณาเขตขยายอิทธิพลลงไปสู่ตะวันออกกลางมากยิ่งขึ้นแล้วก็ ฐานทัพแห่งนี้เนี่ยที่รัสเซียเข้าไปปรับปรุงรันเวย์ก็ต้องบอกว่ามันอยู่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนคือข้ามฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั้นไปก็เป็นยุโรปนะครับดังนั้นการที่รัสเซียเนี่ยนะครับไปตั้งฐานปฏิบัติการอยู่บริเวณ ริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยนะฮะฝั่งตรงข้ามกับยุโรปนั้นเนี่ยก็แน่นอนย่อมสร้างความหวาดหวั่นให้กับทางด้านกลุ่มนาโต้และก็ประเทศในยุโรปได้พอสมควรดังนั้นก่อนหน้านี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นว่ารัสเซียส่งเข้าไปบริเวณทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั่นก็คือเรื่องของเรือรบแล้วก็เรือดำน้ำแต่เวลานี้ได้มีการส่งฝูงบินนะครับรวมถึงเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์เข้าไปประจำการอยู่บริเวณนี้ ต้องดูครับความเคลื่อนไหวหลังจากนี้จากทางด้านกลุ่มประเทศนาโตรวมถึงสหรัฐอเมริกานั้นจะมีปฏิกิริยากับเรื่องนี้อย่างไรครับ